สวัสดีค่ะ นักเรียนป .5 วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการเขียนเศษส่วนเป็นทศนิยมนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่จากนั้นเขียนโจทย์จงเขียนเศษส่วนเป็นทศนิยม แล้วขึ้นข้อ 1 เลยค่ะ มาดูตัวอย่างกัน ข้อที่ 1 26 ส่วน 10 26 ส่วน 10 เวลาหนูเขียนให้เขียนตัวเศษก่อน เศษ 26 ส่วน 10เศษของเราคือ 26 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นใส่เลข 2 กับเลข 6 เลย ต่อมาส่วนของเราเป็น 10 เวลาเขียนเศษส่วนเป็นทศนิยมให้หนูดูเลข 0 ที่ตัวเศษ เอ้ยครูขอโทษ ให้ดูเลข 0 ที่ตัวส่วนคือตัวที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตัวที่อยู่ด้านล่างมี 0 กี่ตัวเอ่ย เลข 10 มี 0 กี่ตัว มี 0 1 ตัวถูกไหมคะ ให้หนูนับจากข้างหลังมาข้างหน้า นับจากข้างหลังมาข้างหน้า มี 0 1 ตัวให้นับ 1 แล้วใส่จุด นับ 1 ที่เลข 6 แล้วใส่จุดแบบนี้นะคะ มีเลข 0 1 ตัวเราจะนับ 1 มาจากด้านหลัง นับ 1 แล้วใส่จุด ข้อนี้เสร็จแล้วค่ะ ให้หนูเขียนคำอ่านด้วย อ่านว่า 2.6 อย่าลืมเรื่องเก่านะที่เราเคยเรียนไปนะคะ 2.6 ต่อมาดูข้อที่ 2 ค่ะ 134 ส่วน 100 เขียนก่อนเลยค่ะ 134 เขียนตัวเศษก่อน ต่อมาดูตัวส่วน ตัวส่วนมี 0 กี่ตัวคะ มี 0 2 ตัวถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจะนับ 2 มาจากด้านหลัง นับให้ครบ 2 มาจากด้านหลังนะคะ นับ 2 แล้วใส่จุด 1 2 ใส่จุด เห็นไหมเรานับถึง 2 แล้ว 1 2 ใส่จุด นับครบตามเลข 0 เมื่อไหร่ใส่จุดทันทีนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้เขียนคำอ่านด้วยค่ะ อ่านว่า 1 จุด จุดเท่าไหร่เอ่ย จุด 3 4 เลขหลังจุดเราอ่านเรียงตัวถูกไหมคะ หน้าจุดเนี่ยคือเลข 1 ถูกไหม แล้วใส่คำว่าจุด จากนั้นอ่านเลขหลังจุด เลขหลังจุดเราจะอ่านทีละตัว เลขแรกคือ 3 เลขที่ 2 คือ 4 เนาะ เป็น 1.34 นะคะ ต่อมาดูข้อที่ 3 ค่ะ 487 ส่วน 10 ใส่ก่อนเลย 487 ส่วนของเราเป็นเลขอะไรคะ เป็นเลข 10 มี 0 กี่ตัว มี 0 1 ตัว เพราะฉะนั้นนับ 1 จากทางด้านหลัง นับ 1 แล้วใส่จุด เพราะเรามีเลข 0 ตัวเดียวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะนับแค่ 1 นับ 1 แล้วใส่จุด ข้อนี้อ่านว่า เลขหน้าจุดอ่านว่าอะไรเอ่ย เลขหน้าจุดเราอ่านตามหลักถูกไหม หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน เลขหน้าจุดของเราอ่านตามหลักจะเป็น 48 จากนั้นใส่คำว่าจุด แล้วดูเลขหลังจุด เลขหลังจุดมีกี่ตัวคะ มีตัวเดียวคือ 7ใส่ไป ข้อนี้จะอ่านว่า 48.7 นะคะ ต่อมาดูข้อที่ 4 1542 ใส่เลยค่ะ 1542 ต่อมาดูส่วนของเรา ส่วนของเราเนี่ยมี0 2ตัว เพราะฉะนั้นต้องนับถึง 2 จากด้านหลัง โอเค นับ 1 2 แล้วใส่จุด โอเคไหม นับครบจำนวนเลข0แล้วใส่จุดทันทีนะคะ 1 2 แล้วใส่จุด ข้อนี้อ่านว่า เลขหน้าจุดตัวนี้เราจะอ่านว่า 15 จากนั้นเจอจุดใส่จุด เลขหลังจุดเราอ่านทีละตัวค่ะ อ่านว่า 4 2 ไม่ใช่ 42 นะคะ เลขหลังจุดเราจะอ่านเรียงทีละตัวนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะอ่านว่า 15.42 โอเค ต่อมาดูข้อที่ 5 ค่ะ 7,893 ส่วน 1,000 ใส่เลย 7 8 9 3 ข้างล่าง ตัวส่วนของเรามี0กี่ตัวเอ่ย มี0 3ตัว เพราะฉะนั้นเราจะนับถึง 3 จากด้านหลัง นับเลยค่ะ 1 2 3 แล้วใส่จุด โอเคนะ 1 2 3 แล้วใส่จุด ข้อนี้เราจะนับถึง 3 เพราะเรามี0กี่ตัวเอ่ย มี0 3ตัว พอเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะอ่านว่าเลขหน้าจุดมีกี่ตัวคะ มีตัวเดียว มีตัวเดียวคือเลข 7 7 จากนั้นใส่คำว่าจุด แล้วต่อด้วย 8 9 3 พอเลขหลังจุดเราอ่านทีละตัวถูกไหม ข้อนี้เราจะอ่านว่า 7.893 นะคะ ไม่ยาก ทำลงในสมุด 10 ข้อแล้วส่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ